คืออยากให้ทดลองดูให้ร้องเพลงให้เด็กม.3 หรือว่าม.ต้นใช่ป่ะ เออ ร้องเพลงเด็กให้เด็กม.ต้นน่ะเพลงจะเพราะมากเพราะทุกเพลง และคนที่ร้องอ่ะถ้าอยู่ม.ต้นเพลงก็จะเพราะแต่ถ้าคนที่ร้องเป็นผู้ชายที่อยู่ไม่ได้อยู่ม.ต้นอยู่ม.ปลายอยู่มหาลัยผู้ชายจะต่ำกว่าผู้หญิงเข้าใจไหม เหมือนแบบใช่ไหมใช่ดังนั้นถ้าจะร้องก็คือทั้งเด็กทั้งหมดอยู่ม.ต้นหมดใช่ไหมเพลงจะเพราะมาก แต่ถ้าผู้ชายอยู่ม.ปลายร้องให้เด็กม.ต้น ก็จะต่ำกว่าเด็กถ้าผู้ชายอยู่มหาลัยร้องให้เด็กม.ต้นก็จะต่ำกว่าเด็ก ถ้าจบการศึกษาแล้วร้องให้เด็กม.ต้นก็จะต่ำกว่าเด็กเขาถึงไม่ยุ่งกับเด็กม.ต้นเลยไง เข้าใจไหมเขา คนที่มีศักดิ์ศรีที่จะยุ่งเด็กม.ต้นได้ก็เด็กม.ต้นด้วยกันใช่ไหม เห็นไหมมันจะไม่มันเป็นวัยแห่งความรักที่ ยิ่งใหญ่เข้าใจป่ะดังนั้นน่ะมีการปกป้องคุ้มครองกันอยู่ ไม่สามารถที่จะเข้าไปล่วงเกินได้ไม่เหมือนเด็กม.ปลายที่แบบ มัธยมซอมบี้เงี้ย เด็กมหาลัยก็โดนสมัยก่อนข่าวโสเภณีตั้งแล้วอาคารบ้านเรือนของเด็กมหาลัยนี่ รุนแรงมากอาคารแบบ เห็นไหมเป็นตึกซ้อนๆเนี่ยนะมันขึ้นมาโดยธรรมชาติโดยความรู้สึกว่าต้องเป็นแบบนั้น เราว่ามันคงจะเป็นความแค้นของกันและกันแหละทำให้สร้างอาคารขึ้นมาเป็นแบบนั้นแล้วเป็นวัฒนธรรมที่ส่งต่อกันนะ เข้าใจไหม เออ แล้วเด็กม.ปลายเนี่ย โหวุ่นวายมากร้อนเขาใส่เสื้อเชิ้ตปกของผู้ชายอะ ชุดลูกเสือนารีก็หาไม่ได้คือแบบเหมือนไม่ได้ใส่เหมือนครูไม่อยากสอนอะแบบไม่ต้องใส่ไม่ต้องเรียนอะไรเงี้ยคือเหมือนไม่เคยได้ยินนะเวลาไปเรียนอะไรก็ร้อนผ่านหมดเลย คือเด็กม.ปลายนี่มีความรุนแรงเรื่องของธรรมชาติมาก คือเหมือนแบบดื้อรั้นมาก แต่เด็กม.ต้นอะมีความทรงศักดิ์ศรีมากคือแบบไปละลานเขาไม่ได้เพราะว่า เขาเป็นธรรมชาติเขาเป็น ความเพียบพร้อมทั้งทุกอย่างเขาเป็นวัยแห่งการแต่งงาน ดังนั้นถ้าเลยมัธยมต้นมาแล้วเนี่ยอย่าพูดถึงความงามแห่งความรักเลยมันผิดธรรมชาติ ถึงแม้จะบังคับให้เลือกคนที่ถูกต้องมันก็ยังเลือกยากเลยเพราะว่า ผมก้าวก่ายกันเหลือเกิน อย่างเช่นตอนเนี้ยเราอยู่เราถึงบอกไงตอนเนี้ยเราจะเชิญเพื่อนเชิญใครมานอนเนี่ยนอนไม่ได้บ้านมันเล็กกระจิริด ธรรมชาติก็สร้างให้บ้านมันเล็กก็ใช่ป่ะ คือไม่ทรงศักดิ์ศรีเราจะไปนอนบ้านใครก็ไม่ได้อ้างว่าโอ๊ยกลัวเงินหมดกลัวนู่นกลัวนี่กลัวนั่นกลัวสารพัดสารเพใช่ไหมคือไม่ทรงเกียรติและศักดิ์ศรี แต่ว่าถ้าเราอยู่ม.ต้นแล้วเพื่อนอยู่ม.ต้นจะเข้าจะออกอะไรก็ตามใจมีกินมีใช้หมด คือเป็นไปโดยธรรมชาติไม่ใช่ คือโดยองค์รวมทั้งหมดอะ ดังนั้นถ้าอยากจะลองดูก็ให้ลองเพลงให้เด็กม.ต้นแล้วก็อยู่ม.ต้นไปซะเลย ดังนั้นชุดนักเรียนเนี่ยม.ต้นเนี่ยเอามาใส่ได้ชุดนักเรียนม.ต้นนั้นสวยงาม เราถึงบอกว่ายูนิฟอร์มเนี่ยทำไมจะใส่ไม่ได้ในเมื่อเราจบมาแล้วดังนั้นเราขอย้อนไปอยู่ม.ต้นไม่ต้องขึ้นม.ปลาย ก็คือตัดอายุไปเลยว่าเท่ากับม.ต้นถ้ายังไม่ได้สมรสนะ ส่วนสมรสแล้วก็รู้ว่าความรักของคุณก็จะไม่เท่ากับเด็กม.ต้นถ้ายังไม่ได้สมรสให้ย้อนไปอยู่ม.ต้น แล้วเพื่อนที่ชายที่ไม่ได้สมรสก็เข้าย้อนเข้าไปอยู่ม.ต้นให้หมดเพราะอะไรเพราะจะได้สมรสอย่างภาคภูมิแล้วก็ ถ้าเริ่มต้นตรงนั้นอ่ะเดี๋ยวธรรมชาติมันพัดพาไปเองมันเข้าใจไหมคือเราก็ไม่ต้องเล่นต่อไม่งั้นนะถ้าเราอยู่ตอนนี้เราสมรสอ่ะเดี๋ยวเราก็ต้องคิดแต่งงานแล้วจะเป็นยังไงจะตีกันไหมลูกจะเป็นยังไงคือสัพเพเหระโอ้แล้วจะเอาอะไรกินใช้ ใช่ไหมงั้นเราย้อนคนที่ยังไม่ได้สมรสเนี่ยให้ย้อนไปที่มอต้น แล้วก็สมรสมอต้นแล้วปล่อยให้มันเป็นไปตามธรรมชาติมันก็จะมีงานมีเงินมีตำแหน่งฐานะดอนต่างๆมากมายไหลเข้ามาที่เราเพราะว่าอะไรเพราะว่าเราอ่ะ ไม่ได้ชราภาพถึงขั้นที่จะอยู่มอต้นไม่ได้นั่นใช่ไหม อยู่ได้ชุดนักเรียนมปลายมหาลัยก็ไม่ต้องใช้ ใช้ชุดมต้น แค่นั้นเอง ก็คือให้ธรรมชาติเชื่อถ้าเชื่อในความเป็นไปของธรรมชาติก็ปล่อยให้เด็กอยู่มต้นแล้วค่อยสมรสกันไม่งั้นไม่ได้แต่งงานหรอกมันพาเตะไปเตะมาอย่างไอ้เพื่อนพวกสมรสกันแล้วเนี่ย มันเห็นเพื่อนยังไม่แต่งงานมันยังอุตส่าห์มีเวลามาไล่ล่าฆ่าฟันเขาเพราะเขาอยู่ ปริญญาโทแล้วอย่างเงี้ยเตะไปเตะมาเตะไปเตะมาจนแบบว่า ไม่ให้เข้าวงการสมรสอะแต่ถ้าให้น้องคนนี้ย้อนไปอยู่มต้นแต่งชุดนักเรียนมต้นเลย ไม่ต้องสนใจความจริงอะไรเพราะว่าความจริงแล้วน้องคนนี้ไม่ได้รุ่นเดียวกับเพื่อนมันคนมันโยนไปโยนมาเข้าใจไหม เข้าใจคำว่ามันโยนไปในทางแบบ คือคนเราไม่ได้มีความจำที่สมบูรณ์แบบหรอกบางอย่างก็ฝันแล้วอ้างว่าเป็นความจริง เข้าใจไหม ดังนั้นเด็กที่ไม่ได้สมรสโยนไปมอต้นไม่งั้นนะมันก็อยู่เป็นเศษขยะอย่างนี้แหละ เพื่อนมันไม่มีทางที่จะมีน้ำใจไมตรีต่อมัน มันจะมาบ้านเราบ้านเราก็เล็กเราจะไปบ้านมันบ้านมันก็เล็ก คือทุกอย่างมันลงตัวที่ว่ามึงกับกูไม่ต้องคบกันอย่างเงี้ยเข้าใจไหมงั้นถ้ากลับไปอยู่มอต้น โอเคไม่ต้องพูดอะไรเงี้ยคือให้น้องย้อนไปมอต้นก็ต้องให้ชุดมอต้นมาให้เขาไปซื้อได้ใส่ได้ แล้วก็พอย้อนมอต้นปุ๊บก็กลับบ้านภูมิลำเนาหมดมีบ้านมีเรือนหมดอ่ะจบเห็นไหม มอต้นนี่มีชุดที่ใส่3ชั้นปีใช่ไหม ให้เป็นชุดสำหรับหญิงที่ยังไม่ได้สมรส ส่วนคนที่สมรสแล้วเขาจะย้อนไปมอต้นหรือไม่ย้อน ก็ให้แล้วแต่เขาแต่เขาจะย้อนใส่มอต้นก็ได้ก็ใส่กันให้หมดเลย เข้าใจป่ะ เพราะว่าถ้าเขาต้องการ จะสมรสในวัยมอต้นเราเดี๋ยวธรรมชาติมันจะวิ่งของมันเองอะไรเงี้ยเราไม่อยากจะมานั่งพูดไปพูดมาเพราะว่าดูหนังแล้วแบบ คือมอต้นอ่ะลองแต่งเพลงเพราะๆอะไรเพราะๆเนี่ย แล้วแต่ให้เป็นเพลงใหญ่ๆอ่ะ มันก็ชอบมันใหญ่เพราะว่ามันเป็นไปโดยธรรมชาติว่ามันใหญ่เขาถึงแต่งเพลงมอต้นเพราะเขาแต่งมอปลายก็เป็นกะหรี่แต่งเพลงมหาลัยก็เป็นกะหรี่แต่งเพลงเด็ก ก็เป็นกะหรี่หมดถ้าเขาแต่งมอต้นเขาเป็นศักดิ์ศรีสูง ประมาณนั้นเขาก็เลยแต่งมอต้น